วันนี้จะพามากินส้มตำที่เยอรมันนะคะ
ตำถั่ว
ส้มตำ ส้มตำถั่ว ทำง่ายเนาะ ทำไมต้องทำง่ายๆ ไม่ได้มีอะไรยากเลย ใครบอกว่าอาหารไทยหากินยากในต่างบ้านต่างเมืองเนาะ
อ้อย
ทำกินเองนี่แหละง่ายสุด ทำเป็นก็ง่าย
แป๊บเดียว แป๊บเดียวแป๊บเดียวจะได้กินแล้ว
ของเผ็ดเผ็ด
โอเคตำแล้วนะ
แม่ค้าส้มตำอยู่นี่เอง แม่ค้าส้มตำฝึกไว้ ฝึกไว้เยอะแล้ว ได้ใช้งานจริงๆด้วย ฝึกงานมาแล้วก็เอามาใช้งานเนี่ย แม่ค้าส้มตำ
เออเมื่อกี้ลืมมะนาวเนาะ ลืมมะนาว และมะขาม มะนาวและมะขาม ได้เป็นเดือน
มะนาวห่อไว้
ถ้าห่อไว้เนี่ยจะได้เป็นเดือนเลย
ห่อแล้วก็เข้าตู้เย็น
ใช่ค่ะ แต่ว่าคนอื่นก็ใช้มะนาวเขียวอ้อมก็ใช้ตามที่มีมันก็เปรี้ยวเหมือนกัน บางทีมะนาวเขียวที่นี่มันหายากแล้วมันบางทีมันแพงกว่าแล้วน้ำมันไม่มีค่ะอย่างเงี้ยน้ำมันเยอะ บีบมา สบาย เครื่องปรุงก็จะมีน้ำมะขามเปียกนิดนึง อันนี้คือน้ำตาลเคี่ยวเราเคี่ยวไว้ ก็คือน้ำตาลปี๊บนั่นแหละอ้อมขี้เกียจตำก็เลยว่างๆก็เลย เคี่ยวใส่น้ำเปล่าไว้มันก็ไม่หวานเท่าไหร่
น้ำมะขามเข้าไป น้ำมะขามนี่ น้ำมะขามนี่สำเร็จเนาะ ซื้อมาแบบสำเร็จ
ใช่ค่ะ แบบไม่สำเร็จก็มีแต่ว่านี่ก็สำเร็จง่ายดี เสร็จแล้ว
น้ำตาลเคี่ยว
ช้อนครึ่ง ก็มะนาวใส่ อืม
น้ำปลา กลิ่นมาแล้วค่ะ กลิ่นคุ้นๆมาแล้ว
เสร็จ ชิมกัน ตำจานนิดเดียวเองนะตำแบบพอดีกินอ่ะ
น้ำลายจะ น้ำลายจะไหลไงไม่รู้
เปรี้ยว ออกเปรี้ยวมะนาว ปลาร้านิดนึง ปลาร้านิดนึงตาลหน่อยเดี๋ยวขาว ปลาสุกหรือยังไม่รู้นะ ตำถั่วใส่ไหนดี ตำนิดเดียวเอง <laughs> พอดีกินกินให้หมด ถ้าไม่พอก็ตำใหม่ ตำไม่เยอะ
เสียงดังแควกแควกแควก